สวัสดียามเช้านะครับ ที่นครพนมบ้านผมมีแดดแล้วครับเพื่อนๆครับ เป็นแดดที่น่าไว้วางใจหรือเปล่านะครับ เพราะว่า ขอเรามาดูทางนี้นะครับ ยังยังมีครึ้มๆอยู่นะครับ มีลมบนนะครับเพื่อนๆ ก็คงอ่อนกำลังลงไปแล้วนะครับสำหรับพายุนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะแปรเปลี่ยนเป็น อะไรอ่ะ เป็น อากาศหนาวหรือว่าฝนตกหนักหรือเปล่านะครับ อันนี้ต้องติดตามกันอีกทีหนึ่ง แต่ว่า พายุโนรูนี่อ่อนกำลังลงไปแล้วนะครับ เปลี่ยนเป็นมรสุมไปแล้วนะครับ เอ่อ เพราะว่า มันรุนแรงนะครับ ตรงที่ จากต้นต้นที่มานี่คือมันเป็นทะเลนะครับ แต่พอเมื่อ มันพัดผ่านพื้นดินนะครับ ประเทศต่างๆมาเนี่ย ครับ ผ่านเวียดนาม ผ่านลาว มาไทยแล้วเนี่ย มันเป็นพื้นดินแล้วมันก็ เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนสภาพ แต่เปลี่ยนจากพายุที่รุนแรงนะครับ อ่อนกำลังลง เป็นมรสุมเป็น อย่างอื่นไปนะครับ ก็ถือว่าโชคดีนะครับผมนะครับ บ้าน อ่า ประเทศไทยของเราก็ไม่ได้รับผลกระทบมากนะครับ นะครับ แต่ก็มีส่วนที่ เจออยู่นะครับ อันนี้คือท้องทุ่งนานะครับ บรรยากาศ ต้นไม้ก็เจอแสงแดดแล้วครับเพื่อนๆครับ เจอแสงแดดแล้วนะครับ ถ้าไม่เจอแสงแดดสักอาทิตย์กว่าเนี่ย มีโอกาสนะครับที่จะ ตายบางชนิดนะครับ อย่างผักอย่างอะไรที่เขาปลูก นะครับ พืชล้มลุก